อยากกินผลไม้จังเลยที่ไหนมีผลไม้ขายบ้างเนี่ย ที่ไหนมีผลไม้ขายบ้างเนี่ย อ้าวนั่นไงรถผลไม้มาแล้วรถขายลองกองพ่อค้าจอดหน่อยพ่อค้า พ่อค้าขายอะไร พ่อค้าขายอะไร
กำเซ็ก
พ่อค้าขายอะไร พ่อค้าขายลูกอะไร
ขายไก่ย่าง
พ่อค้าขายลูกอะไร
ไก่ย่าง
อ้าวลองกองมาส่งแล้ววันนี้เราสั่งลองกองสองรถดำนะสองรถคันสิบล้อดำ
เอ้ย
นี่ลองกองใส่รถสิบล้อมาเลยวันนี้เราสั่งมาสอง คันเลยโหยวันนี้ลองกองเยอะมากจะกินให้หนำใจเลย นี่ทุกคนลองกอง เนื้อหวานเจี๊ยบเดี๋ยวเราจะมากินลองกองกันเลยอืม
ร้านนี้อะไร
ร้านนี้อร่อยมาก อือหือ อร่อย